โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว blackdesert ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับ ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการทำลูกเรือนะครับ กิจกรรมตัวนี้จะทำให้เราได้รับค่าประสบการณ์ลูกเรือ อ่าสองเท่านะครับ แล้วก็ ลูกเรือ ใส่ซื่อนะครับ ก็จะเกิดเร็วขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้เปลี่ยนจาก ชื่อบริสุทธิ์นะครับ มาเป็นใส่ซื่อนะครับสำหรับใครที่ยังงงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าใบจ้างลูกเรือเนี่ยซื้อที่ไหนนะครับ อ่า ลูกเรือตัวเนี้ยจะเกิดทุกๆห้าถึงสิบนาทีนะครับ คือจะเป็นจุดนี้นะ จุดนี้เกิดทุกๆห้าถึงสิบนาทีนะครับ ผมลองจับเวลาดูแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ จุดนี้จะเป็นจุดอ่า default นะครับ ก็คือจะเกิดเวลาเดิมนะครับ จะมีแค่จุดนี้นะครับ เกิดห้าถึงสิบนาที ตัวนี้จะอยู่ที่ท่าเรือเอฟิเลียนะครับ ให้มาตรงชายหาดได้เลยนะครับ จะมี อ่าวาฬเกยตื้นนอนอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากย้ายไปดูที่ อ่าโรงเหล้าเวเลอ่าเวเลียก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ให้เรามายืน เอ เอฟ เค รอทุกๆห้าถึงสิบนาทีนะครับ ถ้าห้าทุก ห้าถึงสิบนาทีไม่เกิดให้เราลองย้ายตัวละครเข้าใหม่นะครับ ก็บางทีผมก็ไม่ได้จับเวลานะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่เกิด ผมก็ สลับนะครับ ย้ายตัวละครเข้าใหม่ก็เห็นนะครับ อย่างเนี้ย อย่างเงี้ย เราไม่เห็นมันใช่ปะ ลองย้ายตัวละครเข้าใหม่นะครับ อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งลูกเรือแป๊บหนึ่ง ทิ้งผิดหรือเปล่า โอเค อยู่นี่ อ่า เกิดพอดีเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวใส่ซื่อสองตัวนะครับ
They say you can eat
นี่
all you want when you get on a
อยากรอให้มันเกิดอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ
to buy
ก็สำหรับใบ
hundreds of
จ้างลูกเรือนะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับ ให้เรา ขึ้นบันไดมาข้างบนเลยนะครับ อ่า ก็เอ้า ตัวละครมันโดนดึงกลับนะครับ อ่า จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ
Welcome to the City of Opportunity.
ก็เลื่อนลงมานะครับ จะมีใบจ้างลูกเรืออยู่นะครับ จะอยู่ข้างบนนะ มาร์กจุดมาได้เลย ตัวตรงกลางนี้นะครับ ส่วนเวเลียนะครับ เวเลียก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ พลวาพลวานะครับ อ่า แล้วก็ เกาะดวงตาก็จะอยู่ที่ไอตัว ดูแลท่าเรือเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ใบจ้างลูกเรือนะครับ เราสามารถ ย้ายไปเกาะดวงตาก็ได้นะ เรา เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลเวลลูกเรือเนี่ย เราจะต้องทิ้งไว้เกาะดวงตานะครับ อันนี้คือการจ้างลูกเรือเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดเลเวลกันนะครับ เราจะต้องมีสองตัวละครนิดนึงนะครับ ตัวหนึ่งทิ้งไว้ที่ท่าเรือเอฟิเลียนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งทิ้งไว้ที่ เกาะดวงตานะครับ อันนี้อาจจะต้องรอโหลดนิดนึงนะ ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ อ่ะ ผมลืมปรับ นี่หรือเปล่า โอเค ปรับแล้ว ทำไมมันโหลดช้าๆ ทีนี้เราก็มาที่เรือของเรานะครับ แล้วก็จัดการลูกเรือนะครับ แนะนำให้เอาลูกเรือลงลงเรือทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวที่เวลเต็มแล้วเนี่ย มันจะหาร อี เอ็กซ์ พี กับตัวอื่นนะครับ แต่ของผมเนี่ย top speed มันอยู่ที่ สามจุดเก้า นะครับ ผม ใส่ไว้ที่ใบเรือนะครับ ผมจะได้ขับเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวใบเรือเนี่ย ความเร็วมันจะคูณสองนะครับ <coughs> ผมจะไม่พูดถึง ยู ไอ ใหม่ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้งงนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเวลไว้แล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนูทนทานนะครับ สำหรับตัวที่ speed ต่ำที่สุดเนี่ย มันจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ speed สูงเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ให้เรามาไล่ดูจากด้านขวานะครับ ตัวที่ขึ้นเรือไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปดูนะครับ เนี่ยให้ดูตัวที่กำลังรอนะครับ ก็คลิกใส่ได้เลยนะครับ คลิกซ้ายเลือกแล้วก็คลิกซ้ายใส่ได้เลยนะครับ ช่องตัวนี้ก็ ตัวข้างล่างนี้ช่องไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ ก็ยังไง อี เอ็กซ์ พี มันสุ่มอยู่แล้วนะครับ หรือใครที่คิดว่าฮวงจุ้ยตรงไหนดีก็ลองเลือกเลือกวางดูแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้ผมเวลทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่มันจะคิด อ่า ผมคิดว่าน่าจะคิด อี เอ็กซ์ พี กับทุกตัวที่อยู่บนเรือเลยนะครับ นี่ กดตัว P ขึ้นมาแล้วก็ลอง นี่มีห้าตัวนะครับ ก็อาจจะหารห้านิดนึงนะครับ เราให้เราขับเรือลงมาตรงนี้นะครับ อืม mark จุดมาที่ รูปไอคอนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา mark ใหม่กันอีกทีตอนถึงจุดหมายนะครับ อ่า อ่า ให้ขับมาด้านขวาของจุดที่เรา mark นิดหนึ่งนะครับ เราจะมาเริ่มกองแรกที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะ ใครลองวนๆ <coughs> วนๆดูก็ได้นะครับ ว่าถนัดกันแบบไหนนะครับ ทีนี้ให้เรากดเมาส์ขึ้นมานะครับ เราคลิกขวาไปที่ map นะครับ นี่นะครับ เราจะ mark จุดแรกไว้นะครับ แล้วก็เริ่มยิงได้เลยครับ อ่า นี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ จุดที่สองนะครับ สำหรับมอนที่มันเกิดมาสักพักมันก็จะแบบ ไม่เป็นกองเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเรายิงแล้วมันเกิดใหม่มันก็จะเป็นกระจุกนะครับ จุดที่สามนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายมาจากจุดที่สองนะครับ แล้วก็วนขึ้นมานะครับ เป็นจุดที่สี่นะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่ห้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุด ซ้ายบนนะครับ อ่ะพูดซ้ายบนน่าจะงงนะครับ เป็นจุดที่ห้าถูกแล้ว ก็ยิงยิงไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เคลียร์ไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ จุดที่หกนะครับ แล้วก็อันนี้จะเก็บขอบนะครับ เก็บขอบ อ่ะไม่มีเนาะ ด้านซ้าย น่าจะเป็น จุดที่เจ็ดนะครับ อ่ะอันนี้น่าจะยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาจุดที่แปดนะครับ ก็จะมา อันท้ายสุดก่อนนะครับ อ่ะจุดที่เก้าผมก็จะวนเข้าไปเก็บตรงกลางนะครับ เก้ากับสิบ อ่าอันนี้ใครถนัดแบบไหนลองวิ่งดูเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ที่ผม test มานะครับ แล้วก็จุดที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะกลับมาแถวแรกนะครับ อ่าผมวิ่งแบบนี้แล้วผมรู้สึกโอเคนะครับ ผมก็เลย วิ่งแบบนี้นะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ลองดูนะครับ อ่าสิบเอ็ด สิบสองนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะวนกลับไปที่จุดแรกนะครับ เราไม่ได้จำเป็นต้อง ให้เรือมันเร็วมากหรือว่ารีบมากนะครับ เพราะว่า มันจะมีระยะเวลารอเกิดนิดหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากกลับมาจุดแรกนะครับ แนะนำให้เปิด ตัวนี้นะครับเนี่ย เรามาดูตัวที่เราเอามาเลเวลนะครับ สำหรับ วนรอบหนึ่งเนี่ยวนจนเสร็จนะครับ จะได้ประมาณ เลเวลหกนะครับ ผมแนะนำให้เป็น สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า นะ ใครอยากเอา top speed นะครับ ก็ สองตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ ผมก็จะกลับดวงตานะครับ ก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป ทิ้งลูกเรือนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้ว อ่า ระหว่างกลับเดี๋ยวผม auto กลับเลยแล้วกัน อ่า เดี๋ยววิธีถอดลูกเรือเดี๋ยวไปพูดกันเนาะ ขอข้ามมาตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ status นะครับ ตอนนี้เราผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำ Excel ไว้นะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับ ตัวที่เราทำเนี่ยคือ Innocent นะครับ คือตัวที่ speed สูงที่สุดนะครับ เรามาไล่ดูก็ได้นะครับ นี่ Innocent นะครับ ก็คือใสซื่อนั่นเอง แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ Innocent ทีเนี้ย เลเวลหกเนี่ย สูงสุดจะได้ที่ สองจุดห้า นะครับ ผมแนะนำให้เป็น สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า นะ อ่า เราจะได้ speed ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เรามาไล่ดูได้เลยนะครับ ก็ speed ที่เป็นไปได้นะครับ ในแต่ละเลเวลนะครับ เวลหนึ่งก็อันนี้คือ default นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ จะเพิ่มมาที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม จะมีเวลหกไปเจ็ดนะครับ ที่เพิ่ม ศูนย์จุดสี่ แล้วก็เวลเก้าไปสิบที่เพิ่ม ศูนย์จุดห้า นะครับ ลองดูดูกันเอาแล้วกันเนาะ top speed สูงสุดที่เขา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะจดกันไว้ก็คือ สี่จุดศูนย์ นะครับ ผมอยากจะได้เป็น แต่ผมเนี่ยจะทำเป็น สามจุดแปด กับ สามจุดเก้า นะครับ สี่จุดศูนย์ ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้กำลัง เท สามจุดเจ็ด ทิ้งนะครับ <laughs> แล้วก็ ใครที่ไม่มีช่องนะครับ ช่วงนี้ อ่า บอกได้คำเดียวว่าลดราคานะครับ นานๆทีจะลดนะ ไอช่องหลักฐานกัปตัน แต่ว่า ถ้ามันได้เริ่มลดไปครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันจะเริ่มลดเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเคยเห็น หลักฐานกัปตันมาลดราคานะครับ มาที่ไอเทมนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ วิธีการทิ้งลูกเรือนะครับ ให้เรามาที่จัดการลูกเรือนะครับ แล้วก็ เอาตัวที่เราไม่เอาเนี่ยคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายแล้วคลิกขวานะครับ เอาออกมาได้เลย อันนี้ตัวนี้เก็บไว้อยู่นะครับ แล้วก็ มาที่ ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ แล้วก็จัดการลูกเรือนะครับ ตัวนี้ผม feedback เข้าไปแล้วว่าให้มันมีปุ่มล็อกนิดนึง เพราะว่าถ้าเราทิ้งผิดเนี่ยมันกู้คืนไม่ได้นะครับ ตอนนี้เขายังไม่อัปเดตให้นะครับ ก็ เลือกกันดีๆแล้วกันเนาะ อย่าทิ้งผิด เพราะว่า ผมเคยทิ้งตัว top speed ไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วผมแบบโอ้โห ไปแจ้งกู้กู้ไม่ได้คือผมงอนมากตอนนั้นนะครับ โอเค ดูกันดีๆนะครับ ผมเน้นย้ำเลยดูกันดีๆ เพราะว่า เราทิ้งกันเป็นร้อยสองร้อยตัวนะครับ มันพลาดกันได้นะครับ โอเค หลังจากทิ้งแล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ เอฟิเลียได้เลยนะครับ แล้วก็ไปยืนรอมันแค่ ตัวละ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็อย่าลืม กดเสบียงทิ้งแล้วก็อย่าลืมฟื้นฟูสุขภาพลูกเรือนะครับ ลิ้นพันกันนิดนึงนะครับ ขออภัย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ผมลืม พูดไปนะครับ จริงๆมันมีมาตั้งแต่วันที่หกนะครับ แต่ผมเพิ่งเริ่มทำแค่สองวันนี้นะครับ เพิ่งเริ่ม test นะครับ แล้วก็ ถึงวันที่ยี่สิบนะ ยังทัน ผมทำมาสองวันเนี่ย ได้ สามจุดแปด แค่สองตัวนะครับ ก็ โคตรเหนื่อยนะครับ เพราะว่าสองร้อยกว่าตัว <laughs> คงไม่มีใครทำแบบจนถึงวันที่ยี่สิบหรอกมั้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคลิปนี้น่าจะยังทันนะครับ ผมอาจจะอัพช้าไปนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบนะ ถ้าไม่ทำตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีกิจกรรมอย่างนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็จุดปั๊มเวลอื่นๆที่แนะนำนะครับ จุดนี้มันใกล้นะครับ ผมเลยมาทำคลิปนะครับ จุดอื่นๆนะครับ ก็จะมี เกาะอีกาดำนะครับ อ่า น่าจะอยู่ตรงนี้ปะ แต่เราวิ่งมาตรงเนี้ยค่อนข้างไกลนะครับ เกาะอีกาดำวิ่งขึ้นมานะครับ จุดนี้แนะนำนะครับ เพราะว่า drop กล่องสมบัติ drop แผนที่นะครับ เอาไป งมหาพุ่งสองได้นะครับ ก็จะมีแค่สองจุดนะครับ ที่แนะนำ จุดอ่าทะเลเด็กข้างบนนี้ผมก็ยังไม่เคยไป test นะครับ แต่ผมว่ามัน มอนมันค่อนค่อนข้างน้อยกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยิงง่ายกว่านะครับ ก็ลองลองกันดูนะกันนะครับ ใคร test แล้วหรือว่าใครมีอะไรที่แบบ มันดีกว่าก็คอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยนะครับ อ่าผมไม่แน่ใจว่ามันมี ลิงก์ Discord ผมอยู่ใต้คลิปหรือเปล่านะครับ ก็สามารถ ทักส่วนตัวมาถามได้นะนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ